สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ่าวเพ็ชร คอสะพานมาผมมาพ้อกับพี่น้องคือเก่าครับพี่น้องนะครับ <laughs> สบายดีพี่น้องทางสปป.ลาวนะครับ สิเจ้าพี่น้องทางเวียดนามนะครับ พี่น้องทางมาเลเซีย อินโดนีเซียนะครับ อ่า กัมพูชานะครับ สุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับนะ ที่เอ่ยและบ่ได้เอ่ยนะครับเนาะ <laughs> มื้อนี้ได้เมนูนะครับ เป็นประเภทเอาะพี่น้องนะ เอาะหยังเนี่ยบ่าวเพ็ชรบ่บอกเด้อพี่น้องเนาะ เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งสัตว์ป่าล่ะพี่น้องเนาะ แถวบ้านบ่าวเพ็ชรยังเป็นป่าอยู่นะครับ ยังพอหากินได้อยู่นะครับเนาะ เอาะเนี่ยก็คือเฮ็ดคืออ่อมนี่แหละพี่น้อง เฮ็ดน้ำน้อยๆ เฮ็ดคือขั่วนะครับ น้ำน้อยๆแล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไป มันสิหอม แล้วก็น้ำมันก็สิข้นนะพี่น้อง นี่สิข้นๆแหน่จักหน่อยนะ อันนี้ตัวหนึ่งเด้อพี่น้องได้เท่านี้ล่ะนะ สัตว์ประเภทหนึ่ง <laughs> มันสิข้นๆแหน่จักหน่อยนะ มาผักกับเฮาบ่ต้องมีหลายนะ ประมาณนี้ล่ะนะครับ มีผักผักข้าวนะครับ มาแข้งขมนะครับ มาแข้งแล้วก็ใบบึกตูมแล้วก็อ่าข่านะครับ ดอกข่านะ มาบ่ต้องเสียเวลาครับพี่น้อง จัดไป กับข้าวฮ้อนๆ นึ่งแล้วใหม่ๆนี่ล่ะพี่น้อง มาแล้วก็นึ่งเลยอืมเข้มข้นน้ำกระดูกปุ๊บปุ๊บร้อยพริกพร้อมพี่น้อง พริกมีคนเอามาขายให้ <laughs> บ่ได้กินโดนละ อื้อหือ เกาะเนี่ย เราเฮ็ดสุกแล้วเราก็ข้าวคั่วใส่แล้วก็คนคนคนเลยพี่น้องแล้วก็ปรุงเลยนะครับ ผู้ใดมักข้นหลายก็ ใส่ข้าวคั่วหลาย หรือสิเป็นข้าวเบื่อก็ได้เนาะ อันนี้บ่าวเพ็ชรใส่ข้าวคั่วหอมกว่ากัน ข้าวเบื่อก็ข้นนะ อืม อืมครับ ใบผักคาวตองเนี่ยนะครับภาคอีสานเอิ้นนะ นะครับ ส่วนภาคกลางเนี่ยเอิ้นใบพลูคาวนะครับเนาะ สิอ่า กินนี่สิ กินคาวแหน่นะครับ แต่สรรพคุณนี่โอ้หลายพี่น้องเนี่ย สรรพคุณใบพลูคาวเนี่ย แก้ร้อนในแก้ซุอย่าง มักแข้งขมนี่คือกัน สรรพคุณหลาย พริกคือกันเด้อพี่น้องเด้อ พริกนี่ผู้ใดกินได้หลายกินโลดครับพริกนี่ กับบรรยากาศ ริมห้วยพี่น้อง หลังบ้าน เป็นห้วยธรรมชาติที่กำลัง น้ำป่ากำลังมา สีเหลือง ฝนตกดุ มันตกรวมใส่ภูแล้วก็ไหลลงมาท้อนแล้วก็ไหลลงมาเป็นหล่อเลี้ยงหมู่บ้านนะครับ เป็นห้วยล้าง พี่น้องทางนายูงก็สิรู้ดีอยู่ ไหลไปสุดอยู่แม่น้ำโขง แม่น้ำโขงนี่ก็สิห่างจากบ้านบ่าวเพ็ชรนี่ประมาณยี่สิบ สิบ ยี่สิบกว่าโลนะครับ บ่ฮอดสามสิบ อ่ะติดกับหนองคายนี่อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย เป็นอำเภออยู่ชายแดนติดอยู่สามจังหวัด มีเขตพื้นที่ติดกับสามจังหวัด อุดร หนองคาย แล้วก็เลย อ่า เขต เขตหนองคายก็ติดกับกับอำเภอสังคมเนาะพี่น้อง เขตเมืองเลยก็ติดกับอำเภอปากชมนะ